เอาเข้าไป แค่นั้นละว่าสิลดความอ้วน
เมื่อคืนกูออกมากินข้าว 4 ทุ่ม
<laughs>
สู้หลับเบิดแล้ว
แต่กาแฟก็พอแฮงแล้ว แซนด์วิชขนมปังอีก อื้อซ่าเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง กาแฟคันบ่นัวบ่แซ่บเขาก็บ่กิน
เพิ่นบอกว่าให้กินกาแฟดำ
มันเป็นจั่งใดกินกาแฟดำ
มันสิเป็นหยัง ก็คันกินติดแล้วมันก็ธรรมดา
บ่ จ่อยแท้ติ
บ่
กูว่าฟังคำตอบจากมึงว่าจ่อยแท้ติ เพราะว่ามึงก็กินกาแฟดำนั่นนะ
จ่อยบ่จ่อยก็เบิ่งข่อยน่ะ
นั่นละ มึงกินกาแฟดำ เบิ่งแต่กูบ่กิน
กินยี่ห้อใดก็ซ่าง คันบ่ลดข้าวอะ ข่อยกินหยังข่อยก็บ่ลด เพราะว่าข่อยบ่ได้ผ่อนทางข้าว เจ้านี่มันอ้วนขนมปังนั่นล่ะ บ่แม่นอ้วนข้าวดอก ข้าวเจ้าก็บ่กินเท่าใด
นี่ยายหนึ่ง เราโปรไฟล์แล้วซื้อออปโป แล้วเขามาว่าข่อยประจำประจำ แล้วตีข่อย คลิปกับฟันอยู่แม่ แล้วก็ว่าไม่อายตะแก่แล้วอหย่างนั้นว่ะ ตีไปตีมากลายเป็นว่ากูว่าแล้วเป็นตาฮักไปแล้วตี
ก็ดีแล้ว แล้วเรานำเบิ่งให้เจ้า
กูว่าแล้วเป็นตาฮัก
ขอบคุณแล้วมันเป็นหยังแล้วนำ
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่กูออกมากินข้าวเลิกๆ แล้วกูก็ไปลงคลิปเนาะ แล้วมันนอนน่ะ 4 ทุ่มกว่าแล้วมาเม้นกูอ่ะ ยายเหยเอ้ย ไหนบอกว่าอยากจะผอมจัง อีหยังไม่ผอมดอก กูหัวขวัญกูว่า เอ้ย กูว่า อ้าว คลิปนี้คือว่าว่าข่อย กูว่าจั่งซี้นะ
แล้วนำไอ้ตีนำมานั่นเจ้า แสดงว่า
ตีกูทุกคลิปแล้วตีเพื่อความหวังดี
แสดงว่าเราหวังดีกับเจ้า ต้องขอบคุณเรา
เออ แล้วเว้าทุกคน แล้วออก แล้วเขียนทุกคนไตนะ ไม่อายจ้า อีหยังแล้วสิว่าจั่งซี้เนาะ กลายเป็นว่า เมื่อคืนนี่กูหัวขวัญแล้วกูว่า 4 ทุ่มกว่าแล้วเขาไม่เม้นกู กูอัน ว่าแล้วว่า คลิปนี้เจ้าก็บ่ว่าข่อย กูว่าจั่งซี้เนาะ เขาอดบ่ได้ดอกพี่น้อง มาอดมันยัง
ได้อีหยัง กำลังแซนด์วิชอันนี้ก็พอแฮงแล้ว
กินบ่ทันชั่วโมงไปกินข้าวเด้อค่ะเนี่ย
เออ สวบเอา สวบเอา คือแม่ว่า
จักว่ากินด้วยความแซ่บ หรือกินด้วยความหยัง มันยังเป็นฮอดเวลาอยากกินเลย
ความเคยชิน
สร้างหัวมันก็
แต่ว่าซ้อมเบิ่งกาแฟนี่ คันบ่ได้กินก็หัวหนักตึงตึง พอกินเข้าไปแล้วมันเป็นหัวเรา มันเป็นไดหึ
จ้ะ
มันเป็นมีประโยชน์หรือว่ามันบ่มีประโยชน์ แต่ว่าโทษหลายๆ ก็ประโยชน์ เจ้าต้องกินกาแฟดำเจ๊ เจ้าสิมากินกาแฟแซ่บบ่ได้ดอก
มันบ่แซ่บ
นั่นแหละ
กาแฟดำ
อันนี้กินไปกินมามันก็ชินดอก
เจ้าก็มากินเป็นตาแซ่บแท้ ก็ว่าจะมันเป็นตาแซ่บ อีหยังก็แซ่บอีหลี นี่แม่ไปทางไหน
เบิ่งโทรศัพท์พัด
อาบน้ำแล้วกูว่า
อาบไปดิ
ตื่นขึ้นกูว่าไปอาบน้ำอาบท่าเด้อ หาลูกหลานเอฟซีมา เสียงคนเขาอีกละ ไผมันจะมานั่งดมกูอยู่นี่ เสียงนี่คือเก่า เสียงดีดี
แซนด์วิชชิ้นนี้บ่แม่นน้อยๆ น้อยๆ เด้ ยายนี่จะกินหมด
บ่เบิด บ่เบิด
เอ้ย คำเดียว เฮ้ย
แต่กี้ยังว่ากูจ่อยกว่าหมู่เนาะ มึงก็ไปมา
เออ เดี๋ยวนี้จะใกล้สิท่อข่อยแล้ว
สิว่าใกล้หยังท่อแล้ว กูเบิ่งสุดตอนกูยืนเคียงคู่มึงลงภาพนิ่งเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่
ใกล้สินำก็ทันไปแล้ว แต่กี้อีสีมันคุมอาหารเด้อซุมื้อนี้ บ่กิน
สิบ่คุมเบิ่งติล่ะ อยู่หั่นเบิดอ่ะ เบาหวานความดัน ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ สุผู้สุคน เอฟซีสุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆ ไปไสก็ฮู้จักข่อยเบิด ข่อยไปอยุธยา อ้าว แม่ยื้อมาอะไร พะนะว่า ข่อยไปมุกดาหาร แม่ยื้อ แม่ยื้อจะมาหยัง พะนะ ข่อยแวะร้อยเอ็ด ข่อยลงซื้อของร้อยเอ็ด แม่ยื้อ แม่ยื้อที่จะมาหยัง ยายมานำบ่ มาเว้าสู่อีแม่ฟัง ข่อยฮู้จักย้อนกูนี่แหละยื้อ พะนะว่า ม่วนไปตะพื้นตะพื้น <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อีปอบ กูละว่าแม่นมึงตัดแล้ว มึงยังบ่ทัน